ตอนนี้ได้เวลาของระเบียงข่าวต้านคอร์รัปชันกับอาจารย์อมรวานิชวิวัฒน์นะคะวันนี้อาจารย์อมรค่ะจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พบว่ารัฐบาลเนี่ยต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมหาศาลและเรื่องนี้ใครจะต้องรับผิดชอบติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับภายหลังจากที่คสช.ได้ร่วมกันหารือกับ 7 องค์กรอิสระรวมไปถึงปปช.ด้วยนะครับก็ได้ข้อยุติที่น่าพึงพอใจว่าทางปปช.นั้นยังมีอำนาจในการบริหารจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงอย่างเช่นเดิมเลยนะครับเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญแม้ว่าจะมีการยุบเลิกยกเลิกกันไปเนี่ยแต่ว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายว่าด้วยเรื่องของปปช.ต่างๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกันนั้นยังใช้ได้อยู่ทางปปช.นั้นจะได้มีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตในคดีเกี่ยวกับเรื่องของการจำนำข้าวครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือแม้แต่ตัวอดีตนายกรัฐมนตรีก็ตามนะครับจะต้องมีการถูกสืบสวนสอบสวนในเชิงลึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับการแสดงทรัพย์สินหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจำเป็นที่จะต้องสืบสาวราวเรื่องไปถึงผู้เกี่ยวข้องและผู้ที่ใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านั้นด้วยซึ่งถือว่าเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าท่านผู้ชมคงได้ทราบแล้วนะครับว่ามีอดีต ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะฮะเป็นนักการเมืองผู้ใหญ่จริงๆเลยนะครับได้ออกมายอมรับนะครับว่าเงินจำนวนหลายสิบล้านบาททีเดียวครับที่ได้ฝากเอาไว้หรือว่าทำให้คนบางคนร่ำรวยผิดปกตินั้นเป็นเงินของตนเองได้ฝากเอาไว้นั่นเองตรงนี้ก็คือที่มาและอาจจะเป็นความคืบหน้าเรื่องหนึ่งที่เราจำเป็นต้องติดตามแล้วก็หลายคนที่ห่วงครับห่วงว่ากรณี จากการที่มีคสช.เข้ามาดูแลเรื่องราวการบริหารประเทศไปนั้นเนี่ยการยุบพรรคการเมืองก็ดีการถอดถอนจากตำแหน่งของนักการเมืองนั้นจะสิ้นสุดลงแล้วก็จะไม่มีการดำเนินคดีใดๆนั้นขอให้สบายใจครับเพราะว่าการดำเนินคดีในทางอาญาและทางแพ่งนั้นไม่ถูกระงับไปและยิ่งไปกว่านั้นการสอบพยานเพิ่มเติม 4-5 ปากนี้จะเป็นผลที่อาจจะขยายผลไปถึงเรื่องอื่นๆตามมาและที่สำคัญคือการที่หลายๆคนถูกเรียกตัวไปนั้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาของคสช.นะครับก็ทำให้สามารถได้ข้อมูลเรื่องราวต่างๆเชื่อมโยงต่างๆได้มากมายครับนี่คือผลของการพยายามทำงานอย่างหนักของคสช.ก็หวังว่าความมุ่งมั่นตรงนี้ของคสช.นั้นจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นครับท่านผู้ชม เรื่องราวของการทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเรื่องของจำนำข้าวและเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปและขอเชื่อมั่นนะครับว่ามีความเชื่อมั่นนะครับว่าคสช.นั้นจะทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ